ครับแล้วก็มาตัดฟืนกับลุงวางกันนะครับ ครับเราก็หาด้วนฟืนก่อนนะครับ ใจ แล้วก็ ตัดฟืนไว้ นึ่งข้าวทำกิน นะครับ ครับแล้วก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่ะนะคะ วันนี้น้องตอง ก็จะมาทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราทำกับข้าวเป็นผัดผักแล้วก็ กุ้งกุ้งอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะลืมชื่อแล้ว
กุ้งทะเลเออกุ้ง กุ้งตัวใหญ่
อืม
กุ้ง
อืม ผัดผักกับกุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องตองก็จะมาทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเรามาตั้ง กระทะก่อนนะคะ อืม
เดี๋ยวพ่อเอาน้ำมันใส่ มันจะไม่ตั้งหัวขีดหัวควันใช่ไหม
มันร้อน หนูกลัวน้ำมันกระเด็นจัง
ไม่กระเด็น มันไม่กระเด็น ไม่ใช่น้ำ
เราจะมาใส่น้ำมันกันเลยนะคะ
โอ้โหเราใส่เยอะไปไหม
เมื่อกี้พอแล้วนะ ไหนอะพ่อไม้ผัก เออลืมเลยสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะใส่อะไรเข้าไปบ้างนะพ่อ
เนี่ยเอาผักนี่ เราต้องใส่ก้านมันก่อน ไม่ต้อง
นี่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นก้านผักนะคะ
ไม่ต้องเทเลยเหรอ
เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กันเลยนะคะ มันจะมีน้ำอยู่ หนูบอกอยู่มันยังมีน้ำอยู่
เออน้ำเลยอันนี้เดี๋ยว
น่ากลัวสุดๆเลย
ไม่ต้องกลัวนะ เราต้องผัดอันนี้ก่อน เราต้องผัดก้านมันก่อน
อืม
เพราะว่าให้ก้านมัน ให้ก้านมันสุก
อืม อืม
อืม
อืม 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 พ่อทำอะไร
ทุบ
กระเทียม
อืม ไฟ มันมีไฟ
โอ้ตอนนี้เราก็ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะคะ ต่อไปใส่เป็น
ไปก็เอา ไป ไปได้เลย
กุ้งนะคะ
เออไปช่วยกัน
นี่นะคะใส่เป็นกุ้งกุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆ
เออเจอสีเด็ด
ตัว เดี๋ยวเราก็จะมาคนให้มันเข้ากันนะคะ กุ้งเนี่ยแป๊บๆเดี๋ยวก็สุก ต้องระวังอย่าให้มันไหม้นะ
เพราะว่า ไฟมันแรง อ่ะทีนี้ก็เราก็ใส่ใบมันเลย
นี่นะคะคือใบ ใบผักนะคะเขียวชอุ่มน่าทานมากค่ะ หย่อนลงไปเลย
ทีนี้เราก็เอานั่นใส่เลย
อะไร
เอาพวกเอาคนหน่อย ใส่รสดีหน่อย เดี๋ยวพ่อเอา
อ๋ออ๋อแสบตา
เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อเอานี่ใส่ เติมด้วย น้ำ หอย ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรนะ น้ำ น้ำเห็ด
เห็ดหอม
น้ำเห็ดหอม
ต่อไปก็เติมด้วย
เติมด้วยอะไร
ซอสหอยนางรมนะคะ
แล้วก็เติมด้วย อะไรเนี่ย
ซอสปรุงรสอาหาร
แม็กกี้
อันนี้คือผัดผักเหรอ ผัดผักใส่กุ้งเหรอ
ใช่ เมื่อกี้นะอืม
ลองที่หนูนี่
อืม
โปรตีนมื้อใหญ่ๆ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกว่าพ่อทำอาหารเก่ง แบบว่าโปรตีนสูงขนาดนี้
กลิ่นหอมแล้วครับ
ใช่
กลิ่นหอมทวนๆเอาเติมพริกอีกหน่อยนึง
ปกติหนูจะเป็นคนทำแต่อันนี้พ่อปรุงหมดทุกอย่าง
เพราะว่ามันยัง มันมืดกลัวน้องตองกลัว
อ๋อ หอมมากเลยค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน หอมทะลุจอเลย
น่ากินเลย
นี่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านน่ากินมากเลยค่ะ อืมนี่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน มันก็กำลังจะเสร็จนะคะ ไหนพ่อขอชิมด้วย
กิน เออมันก็อร่อยอยู่ พอดีเลยแหละน้องตองกินกับข้าว
อร่อยนะคะ แต่หนูรู้สึกว่ามันเผ็ด
ขนาดไม่ได้ตำพริกนะ
พอดีเลยนะคะเนี่ย คือแบบอร่อย
อืมเดี๋ยว
แต่ก็เผ็ด
อร่อยมาก
เดี๋ยวน้องตองกินน้ำก่อน นี่นะคะก็ใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่จานนะคะ อ่ะพ่อใส่จานหน่อยนะหนูขอกินน้ำก่อนโอ้
เออรินน้ำให้หน่อย โอ้โหนี่มาดูใกล้ๆเลยกันเลยนะครับ โอ้โห เนี่ยอร่อยอร่อยนะครับ ชิมดูแล้วแซ่บแซ่บนะน้ำให้เขา
อือฮึ
ครับเราตักกันเลยนะครับ ว้าว
มีกลิ่นหอมหน่อยๆด้วย อื
หอมเลยนะ
ม น่าทานมาก
อร่อย